งานหมั้นที่สวยงามดั่งความฝัน ขององค์มกุฎราชกุมาร ทุกคนต่างร่วมยินดี ทั้งที่ตำแหน่งคู่หมั้นขององค์มกุฎราชกุมาร มันควรเป็นของข้า ตั้งแต่วันที่เธอคนนั้นก้าวเข้ามา ชีวิตของข้าก็ไม่เหลืออะไรสักอย่าง เมเดียนั้นเป็นได้เพียงตัวอิจฉา หากพระเจ้ามีอยู่จริง ได้โปรดให้โอกาสข้าสักครั้ง ให้ข้าแย่งชิงทุกอย่างของนางคนนั้นมา อะ ข้าตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ในร่างของคู่หมั้นองค์มกุฎราชกุมาร ลิขิตชะตาของหญิงสาวทั้งสองที่ถูกสับเปลี่ยน ความลับที่ถูกซ่อนใต้ใบหน้าที่ใสซื่อ บทสรุปชีวิตที่พลิกผัน เรื่องใหม่สุดฮิตในปี 2020 ชิงชีวิตพลิกลิขิตชะตา